สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้มีความสนใจที่จะมาศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพ ในท้องถิ่นของเราตามหัวข้อที่มีชื่อว่า
Discoverly local biodiversity ค่ะ
ในเรื่องการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพ ของอ่างน้ำผุดตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
โดยมีผู้ศึกษาคือ หนูเด็กหญิงอิงฟ้าแซ่ล่าย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
หนูเด็กหญิงเพ็ญพิชยานาคเสนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
และหนูเด็กหญิงณัฐิตาเพชรอาวุธจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
เราไปอ่างน้ำผุดกันเลยไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
และที่นี่คืออ่างน้ำผุด
ค่ะ ทำไมเราจึงศึกษาเรื่องที่นี่คะอิง
เพราะที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งยังเป็นป่าต้นน้ำอีกต่างหากด้วยนะคะ
ในช่วงหนึ่งนะคะได้มีนักท่องเที่ยวมากมายที่เข้ามาเที่ยวที่นี่ ได้เข้ามาเยี่ยมชม ระบบนิเวศของที่นี่ค่ะ แต่ส่วนหนึ่งนั้นได้เข้ามาเพียงเพื่อเล่นน้ำเท่านั้น และพฤติกรรมของคนบางกลุ่มนั้น มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่นี่ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมลง และทำให้ยังไม่ได้มีการศึกษาอย่างจริงจัง ไม่มีความรู้เรื่องพันไม้ต้นน้ำและระบบนิเวศต่างๆ ของที่นี่ค่ะ
ก็หมายความว่านะคะกลุ่มของพวกเราได้มีการสนใจที่จะศึกษาระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิต การอนุรักษ์และการฟื้นฟู พวกเราตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้จะศึกษาเรื่องนี้งั้นพวกเราเข้าไปดูข้างในกันเลยไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ในการศึกษาครั้งนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดน้ำผุดในอ่างน้ำผุด เพื่อที่จะศึกษาความหลากหลายของระบบนิเวศในอ่างน้ำผุดและเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์พื้นที่ของอ่างน้ำผุด ให้คนในชุมชนได้ตระหนักถึงความสัมพันธ์ของระบบนิเวศที่มีในชุมชนค่ะ
โดยแนวทางในการศึกษาค้นคว้าเราได้แบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆ 1. ศึกษาความหลากหลายของระบบนิเวศ เช่น พันธุ์ไม้นะพันธุ์ต้นไม้ที่สามารถยืนในน้ำได้ พืชพายน้ำ หรือพืชพันธุ์ปลาต่างๆ
2. ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปรากฏการณ์น้ำผุด โดยพวกเรานะคะจะศึกษาว่าน้ำผุดมีลักษณะเป็นอย่างไร มีอุณหภูมิเท่าไหร่ และมีบริเวณกี่จุด โดยทั้งหมดนี้นะคะ เป็นจุดที่เราสนใจมากที่จะศึกษาในเรื่องนี้ค่ะ
ในช่วงเดือนธันวาคม จัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือ และในช่วงเดือนมกราคม ลงพื้นที่จัดเตรียม แล้วจัดทำเล่มรายงานค่ะ
และในการศึกษาครั้งนี้ พวกเราตั้งใจมากที่จะได้ศึกษาในระบบนิเวศความหลากหลายของอ่างน้ำผุด พวกเราอยากให้ทุกคนได้อนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติที่นี่ค่ะ
ในการศึกษาในครั้งนี้นะคะ พวกเราสามคนได้ตั้งใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้เรียนรู้และนำข้อมูลนี้มาเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ ความหลากหลาย ทางชีวภาพของแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศที่สำคัญของชุมชนเราค่ะ
และหวังว่านะคะทุกคนจะติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้เราค่ะ
พวกเราสามคนขอขอบคุณค่ะ